ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ที่เฮ็ดไว้ เตรียมเอาไปแจกเพื่อนๆพี่น้องปันกันกินเนาะค่ะเนาะ หามาได้เราก็ต้องแบ่งกัน นะพี่น้อง <laughs> ผลงานเมื่อวานนี้พี่น้อง ได้กินกันคนละ ห้าตัวสิบตัวพี่น้องแบ่งกันเนาะค่ะเนาะ อืมนี่ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยล่ะนี่ พี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย ถ้าบางเทื่อมันน่ะมันก็อันนี้อันนี้มันเป็นนั่นพันธุ์พื้นพื้นที่เขาเนาะค่ะพี่น้อง เอ้ยถ้าเจอเจออยู่น้ำหาดจังซี่พี่น้องนี่ มันตัวน้อยๆเด้พี่น้องตัวบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ หอยนางรมพี่น้องเอ้ย นี่ก็คักพี่น้อง นี่ก็คัก นี่ก็นัวพี่น้องเอ้ยโอ้ยหวานจ่อยๆรอจิ้มนะจ๊ะพี่น้องข่อย <laughs> ไปเก็บผักแว่นพี่น้องปะดอกไม้ก่อนพี่น้องโอ้ยเพิ่นงามเด้สีเพิ่น สีม่วงงามพี่น้อง เพิ่นสิขึ้นเป็นเครือเนาะค่ะเนาะงาม ยาวๆเลย เก็บผักแว่นเมื่อกินพี่น้อง เพราะอยู่เฮือนบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่สวนเด้นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเอาไปปลูกก็ได้เด้อพี่น้องว่าซั่นบ่ เอาไปถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าไปกินกับก้อยกับลาบก็แซ่บเด้เอาไปกินกับป่นพี่น้องเอ้าเอากินนี้ละ มันหากบ่บ่งามคือจั่งเกิดอยู่นำป่าเนาะค่ะเนาะถ้าอยู่นำป่าเนี่ยโอ้ คักหั้นแหละพี่น้อง ดึงง่ายๆเด้ ไปกินแทนสลัดเนาะค่ะเนาะ อืม ได้หอยแมงภู่มาก็สิไปกินใส่กับหอยแมงภู่ล่ะพี่น้องฮอดบ้านก่อน ผักแว่นมันสิคล้ายๆอั่นใบเพิ่นสิคล้ายๆใบบัวบกพี่น้อง คล้ายๆกัน ดึงง่ายเก็บง่าย อืม ไปชิมเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บบ่ หม้องนี้คืองามแท้เนาะบาดนี้ พี่น้องงามงามงาม งามงามงามหม้องนี้งามพี่น้อง ถ้ามันเกิดอยู่นำป่าจั่งซี้พี่น้องมันสิขึ้นแบบสูงอวบอั่วรั่วเลยเดะ เห็นเพิ่นเก็บกันดอกหวา ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดอั่วรั่วอยู่ จุ่ม อืม ได้พอเมื่อกินอยู่ดอกพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย แพง พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ยอยู่พู้นแฮ่งงามแฮ่งงามโอ้ย โอ้รัวอยู่ค่ะ เอ้ย เอ้ยจุ่มนี่ เนี่ย โอ้งามคัก งามคักงามแน่ มึงไหนพี่น้อง โอ้ยมึงเฮ็ดอัวรัวอยู่ค่ะถ้ามันเกิดอยู่น้ำปางสิพี่น้องเพิ่นแฮ่งสิขึ้นจั่งซี้ขาวอัวรัวจั่งซี้เนาะค่ะ เขียวอัวรัวเลยพี่น้องโอ้ยเก็บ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  มักหาของป่าพี่น้องเอ้ยข้อยน่ะ ความสุขขนาด จักหน่อยก็ อากาศร้อนร้อน อีกเดือนสองเดือนก็สิได้หาปูหากุ้งแหละพี่น้อง หาสอนปูสอนกุ้งแหละบัดนี้ ปันหมู่กินแหละบัดนี้ มัก มีความสุขให้พี่ๆน้องๆได้กินนำก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาไปแช่น้ำไว้แล้วก็ล้างให้มันสะอาดสะอาดพี่น้อง อืมข้อยสิป่น ไอ้อั่น ลาบอันนั้นแหมพี่น้อง ลาบปลากระป๋องไหมคะ อืม แซ่บๆใส่พริกคักๆลาบ นี่แกล้มเข้าไปพี่น้อง สิบ่คักอยู่บ่จั่งว่า อืม เดนมาร์กเพิ่นก็ว่าวัชพืชแหละพี่น้องเอ้ย วัชพืชของเพิ่นแหละ เพิ่นบ่พากันกินพี่น้อง แต่ถ้าซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตกินกันดีคือหยังนี่ แต่ถ้า หาเก็บเองนี่หาบ่เป็นฝรั่งเพิ่นก็ได้ ไปมุมทางพู้นพี่น้อง งามโอลัวจ้า อืม หากอุ๊ย <laughs> หากเพิ่น ข้อยชิดแรงพี่น้อง เพราะว่าผักไอ้นี่เพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วพี่น้องนี่เต็มถุงแล้วแป๊บเดียว เนาะค่ะเนาะ อืม แต่ก็จั่งไปเลือกเอาอยู่เรือนอีกพี่น้อง ถ้าอยู่ในอั่น ในป่านี่มันสิบ่มีขี้ดินหลายคือจั่งนี้พี่น้อง อันนี้มันอยู่อยู่สวนเนาะค่ะเนาะ อยู่นำพออยู่ในป่ามันสิเกิดนำหญ้งนำหญ้าไปจั่งซั้น อือ บ่เป็นหยังค่ะไปล้างเอา มือดำหมดแล้ว <laughs> อยู่กับดินเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดได้โอ้ยนี่ เฮ็ดอัวรั่วอยู่ ทำอัวรั่วอยู่เด้เพิ่นว่า อืม ถ้าผู้ใดเห็น เก็บพี่น้องเอ้ย ของฟรีเราเนาะ หาเองจากธรรมชาติเก็บได้นี่อันนี้ดินมันก็สิบ่ค่อยเห็นมีหลายเนาะมันเกิดอยู่นำมัน ต้นอันนี้ กออันนี้ อืม เอ้าคือบ่ออกให้ข้อยล่ะ พี่น้อง รากเพิ่นอยากยาวอยู่เดะจ้ะ รากยาวอยู่ อืม ก็เบิ่งพี่เบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดคลิปนำพี่น้อง เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะถ้าพี่พี่น้องพาว่าเออ กินโอ๊ยของดีเนาะค่ะ กินตั่วแซ่บหลายคักพี่น้องเอ้ย ได้ถุงหนึ่งแล้ว อื้อ ลายตาบ่น้ออื้อพอละ บ่เอาแล้วพอแล้วบัดนี้พี่น้องลักษณะเพิ่นเด้อค่ะเด้อ สิคล้ายๆใบบัวบกนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งง่ายจ้ะเบิ่งง่าย ใบอั่นเพิ่นสิอยู่กันเป็นจุ้มเป็นจุ้ม เป็นกลุ่มอยู่จั่งซี้พี่น้อง เนี่ยเบิ่งง่าย จั่งใดก็บ่พลาดเด้อค่ะเด้อลักษณะใบเพิ่นสิเป็น คล้ายๆคล้ายๆใบบัวน่ะ และและไอ้อั่น เอ่อลักษณะผิวเพิ่นคล้ายๆเพิ่นสิอมน้ำแหมพี่น้องอมน้ำ น้ำหลาย เดี๋ยวต้องไปหาอ่านสรรพคุณเพิ่นพี่น้อง อือ เบิ่งง่ายนี่เพิ่นสิอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะ อยู่ตามป่าเพิ่นก็สิขึ้นสูงน่ะพี่น้องใบเพิ่นก็สิเรียวงามอันนี้มันเกิดอยู่นำอันนี้มันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายนะคะ